nutpintochannel สวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีด้วยครับวันนี้
ทุกคน
โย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  วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ CoolCool จะได้เห็นหน้าทุกคนเลยนะครับครบถ้วนแล้วก็จะมาเล่นเกมผีให้ดูกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องค่อนข้างตื่นเต้นแน่นอน ได้เห็นอาการของทุกคนในวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับใครเป็นใครบ้างครับ เอาทีละคนเลยฮะเชิญ
nutpinto เองค่ะ
อ๋อ นั่นพี่นัทปิ่นโตเองนะครับ ไอ้ไอ้ข้างล่างที่แบบใส่หมวก ใส่แว่นนี่คือเป็นอะไรเยอะเป็นพิเศษ
คนบ้าคนบ้า
M O O P I G Mupek bitch yo
ปวดหัวมึงจริง เออ แล้วก็ด้านล่างซ้ายได้เป็นโจอี้นะครับโจอี้ทักทายหน่อยเสียงหายป่ะครับโจอี้
หาย
แล้วก็คนนี้เบนอีโก้นะครับเบนเฮ้ยเบนทอย
ครับ
เอาเขียนเบนลีโออ่านผิดนะครับเบนทอยเฟิร์นโรส
โอ้เฟิร์นใส่ dark เปลี่ยนแล้ว
อ๋อเป็นเฟิร์น dark อันนั้นโอ๊ตนะครับกับตุ๊กตาหมีเห็นของเขา
มีเห็น
เห็นหมี
แล้วก็มีมีมีแบทแมนด้วยนะครับแบทแมนมานั่งดูอยู่ด้วยกันตอนนี้เอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Dead Realm กันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็กดได้เลยเราเล่นด่าน basic basic กันดีกว่านะครับที่แบบเล่นกันเป็นอยู่แล้ว
ไม่เป็นนะเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย
เพื่อความมัน
ไม่อยากเป็นผีเลยเดี๋ยวพี่พี่นัดแพ้
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เป็นให้ พี่อยากเป็นมากเลย
เฮ้ยนี่มันได้นี่ว่าปากมาก่อนเลย
งานงานปากมาว่ะ
ได้ยินเสียงแล้วครับได้ยินเสียงแล้วครับรู้สึกว่าเราจะได้เป็นผี จริงด้วย
อุ้ยโห
มึงโดนกูโอ๊ตมึงก่อนเลยมึงคนแรกเลย
แน่จริงพี่เก็บผมเป็นคนสุดท้ายได้เปล่า
เป็นผีตัวตลกด้วยครับเถื่อนๆหน่อยอันนี้ก็เป็นโหมดไล่จับมาแหละไล่ฆ่าเลย
ถูก
โอ้ยเมา
ฉันมาแล้วจัน
แต่แต่แต่
ผีมาแล้วแจ้
เดี๋ยวหาที่ไหน
Fuck the police
โอ้ยทำไมมันกระตุกนี้วะโอ้ย
เออใช่กระตุกมากพี่
พวกแกไปทำอะไรอยู่ข้างบนนั้น ฉัน
ผมได้ยินเสียง ช่างยินดี คือดี
ไม่เอานะพี่นัทไม่ต้องมาหาผมนะ
Bitch fucking yo
อยู่ใกล้มากเลยนี่
เฮ้ย มันกระตุกอ่ะ
ใช่พี่นัทโกงมัน
สกายด้วยมั้งแล้วก็เล่นเกมแบบ
จริงหรือเปล่านี่ใครอ่ะ จีจี
Go go
เพราะเธอคือคนแรก
จารากาอีดาอีดีดู
นั่นใครอ่ะ
เปิดประตูเปิดไม่ได้
ใครวะโดนแล้วเงียบกิ๊บเลยเฟิร์นโรส
กำลังจะวิ่งหนีเลย
เฟิร์นดาร์ก
ดีคอยจี
เบนทอยเบนทอยเบนทอย
เฮ้ยเงียบ
นี่
แถวนี้มีคนนะฉันรู้สึกถึงพลังงานได้
พี่นัทหาผมเจอเปล่า
แกคิดว่าใครจะหนีพี่พ้นงั้นเหรอ
Fuck the police
คนต่อไปว่ะ
เจสมัครได้
Fucking police yo
Fucking police
เฮ้ยแถว
ไม่มาซ่อนตัว <laughs> เข้ามาเป็นคน
แถวนี้ก็มีคนว่ะ
เฮ้ย
Fucking police yo
ไอ้พวกที่เป็นผีก็ไปไล่จับ คนที่เหลือต่อ
เป็นทอ
โอ
คน้อื่นกระตุกกันเปล่าอ่ะ
กระตุกงับ
แต่
ต่อ
นิดๆอ่ะ
พี่ไม่ตุกเลยอ่ะ
เวทตกไปหนึ่ง
เพราะพี่เป็น host คิดว่าซ่อนแถวนี้แล้วจะรอดเหรอวะ ฮะ
I know where you see where are you
โอ้ย วิ่งผ่านเลย
อ้าว
ฉันยาว
ตรงบันไดตะกี้เลยตรงห้อง
เห็นแล้ว
ปวด
Fucking police
ในสมอง
กูกระโดดสองชั้นได้เว้ย กูเป็นผีที่โดดสองชั้นได้รู้ไหม
พี่นัทจะโหดดี
โดนแดง เบนทอย เบนทอยครับ โดนผีกายกรรมเข้าไป
สวัสดีครับหาผมเจอหรือยัง
อ๋อเหลือคนเดียวเหรอครับ
คนหามันให้เจอเดี๋ยวนี้เลย
เห็นแล้วครับ
บอกแล้ว
ไปครับ
เรื่องแอบอะผมเซียน เรื่องซ่อนๆเนี่ยชอบ
จริงป่ะครับ
โอ้พี่นัท
เห็นแล้วครับนั่นไง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
พี่นัทเข้าได้ปะเนี่ย
เอ้ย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 แซดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รอเลย
กิโพลิส
คิดว่ารอดเหรอวะ
คนเดียวเนี่ย
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ บอกไลน์รอบนี้เราเป็นคนแล้วอะ
ใครเป็นอะ
อ้าวโอ๊ตไม่ได้เป็นเหรอ
ใครเป็นผีวะ
ก็ตะกี้โอ๊ตชนะ
เป็นพลอยว่ะ
ไม่ไม่ใช่โอ๊ต
เฮ้ยหนีหนีดิพวกเราอยู่ไหมอะ
ก็
ผีเด็กด้วยวะ
คือแบบถ้าเป็นถ้าเป็นผีโอ๊ตก็ชนะง่าย
โอ้ยพวกคุณเอ้ย พ่อมหาจำเริญ
ๆโอ้ยโอ้ยมึน
เสียง
ทำไมมันกระตุกจัง
โอ้ย
ทุกคนเงียบมากดูหน้าแต่ละคนแม่ง โคตรฮาเลย
โอ้ยมันจะกระตุกอะไรนักหนาวะ โอ้ยตก
Kingdom man
หมูหมูอยากฟังไอ้เนี่ยอะไรนะล็อกดาวน์
Look down Look down the cinder sand
เสียงใกล้มากอ่ะ
ลูกดาวไม่รับ หัวใจมันกระซับกระซ่าย
โอ้เชี่ยโจ๊กแม่ รูรู
พูดเลย คลิปนี้ออกไปไอ้หมูโคตรเกิดอ่ะดูชุดแม่งเต็มมากอะ
หมูแม่งบอกไม่ได้อยากอัด
ชุดแต่ชุดมึงเต็มมากอะหมู
นั่นใคร
แม่งเหมือนพวกที่แบบโดนโดนกระทำชำเราอ่ะ และเขาให้ไปชี้ตัว
ไอ้เหี้ยเสียงเสียงมาว่ะ เสียงแจ๊ะแจ๊ะมาว่ะ เชี่ยมีคนโดนแดกไปแล้วว่ะ
คนแรกเลยดิ
เฟิร์น
ฝั่งนู้นมา
เฟิร์นดาร์กไง
I don't to see you you เอ๊ะ
เงียบ
เสียงอะไร
ในหน้าจีจี้แบบเสียมาก
มันกระตุกอ่ะ
กูไปจากที่นี่ดีกว่า
โอ้
ไอ้เหี้ย เหี้ย
ไอ้ตลกอ่ะ
ตะกี้มันควร ใจหมดแล้ว
กำลังมองอยู่เลย
แม่งวิ่งแหกโค้งมาโดนเลยเหี้ยสวยไหม
นี่สังเกตกล้องนะ
โอ้ This sound the Cinderman
คนบ้า
นั่นไงจุดแดงๆนั่นไงไปหาพวกมันซะสิ อ๋อ เราจะทำตามสัญญาใช่ไหมโอ๊ต
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอบันไดก่อนเลยว่ะรอบนี้ โอ้โหอยู่กันแบบกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับทุกคน
วนกระวายใจหัวใจมัน
จะช่วยทำไมเนี่ย ไม่เอา
หมูตาย
ไม่ไหว <laughs> ปล่อยเมาส์เลยทีเดียว
ฉันเห็นแขกรับเชิญ อยู่บน
ไอ้เบนทอยมึงเห็นแล้ว
อยู่บนเสาไฟ
เอ๊ะวะ
หมูมึงลากอะไรอยู่มึงลากอะไรอยู่
ไว้ด้วยคนนี่
ตาย
ผมแม่งโดนลุมแดกสามตัวผีสามตัว คนเดียวอ่ะ
ยอมเลยจริงๆ
เหลือใครวะ
เอ้มันก็วนก็วายเออร้องไง
อยากเจอหน้าเธอจนจะเป็นจะตาย
ร้อง
น่าจะอยู่แถวๆนี้มั้ง อยู่นี่ปะจ๊ะ
ใจ
ใจมันก็วนก็วาย
ยังยังยังหมดยัง
เย
โอ้ Ghost Win ว่ะ
้
เฮ้ยตะกี้โดนเป็นคนสุดท้ายเหรอ
ใช่ครับ
คืออะไร
เก็บไว้เป็นของหวาน
โห ตุ้งหมดเลยเนี่ย
เมื่อกี้เจอกันเต็มเหนียวเลยฟักทองฟักเกอร์
ฆ่าตายนะ
อืม
เฮ้ย
ไม่ได้เป็นผีเลย
ใครเป็นผีเนี่ย
เบนทอยเหรอไม่ใช่ดิอารอน
ไม่ใช่จีจี้
จีจี
ด้า
เออไม่ใช่
จีจี้จีจี้จีจี้
เอ้ยจีจี้ไม่ยากไม่ยากชิวชิว
เราก็วิ่งของเราไปเนียนๆนะ
พี่นัดไปไหนไปด้วยที
มากับพี่อ่ะ คิดดีแล้วเหรอ
คิดดีมากเลยเอ้ยมากับเบนทอยกูตายก่อนแน่เลย
เฮ้ย มันต้องมีที่ซ่อนเจ๋งๆนี่วะ ที่ที่เราแบบ
ที่ที่ ที่เดิม
เจอแล้ว
เบนทอยจัดไปเอาให้งง
It's show It's show
เฮ้ยกูต้องเข้าไปอยู่ในรูเฮี้ยนี่ให้ได้
โอ้โอ้ชินโยชินโย
เห็นอยู่แบบแบบ
ตอนนี้ข้าพเจ้าได้ขึ้นมาถึงจุดที่ขึ้นยากที่สุดในห้องนี้แล้ว ก็ทำได้แค่รอครับ มากกว่านี้ไม่ได้แล้วจริง แอบดูกล้องก่อน
อ้าวอ้าว
เฮียมีคนตายแล้วว่ะ โคตรเร็วเลย
หน้าทุกคนนี่แบบ
บ้ายังไม่ได้จับใครเลย
เหนื่อยเหนื่อยงานเหนื่อยมา
ยก
ตัวหรือไงวะ
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
มีคนวิ่งอยู่ที่ห้องโถง
เหนียวมาก
อ๋อ นั่นผีเหรอ ผีหมาป่าเหรอ กดคลิกขวาเพื่อดูจุดแดงๆว่าเราอยู่ไหนบ้าง
ก็เป็นผีกลัวเองทำไมถามหน่อย
ยังไม่พ้นห้องอังกฤษอยู่เลยเหรอ
เออเรายังเห็นผีวิ่งวนอยู่ในห้องเดิม
ไม่เอาดิ เดี๋ยวมาล้อผี
จับตาดูเขาไว้ครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะฮะ
เป็นผีที่กากที่สุดในโลก
The Kingdom Man
ดีเอ้ากระตุกออกมาเฉยเลยเนี่ยพอถึงแล้วมันก็กระตุกออกมาอยู่ห้องอื่นอ่ะมันใช่เหรอ
acting เล่นใหญ่มาก
ที่ทำของความ
เฮ้ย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  so so close
จีตี้วิ่งผ่านหน้าไปตั้งสองสามรอบ
ใช่มัน
ใกล้กันเลย
แบบคืออยู่ติดกันแล้วก็แบบกระตุกเป็นเกมที่ไม่ยุติธรรมเลยเป็นเกมไป
กูเห็นคนวิ่งไล่ผีอยู่ตอนนี้
คนวิ่งคน
เห็นคนวิ่งตามผีอยู่ นี่ถือเป็นการเยาะเย้ยนะครับ พวกเราน่าจะปลอดภัยแล้วล่ะทุกคน
เออ You safe now you safe I know
กลับมาที่ห้องเดิมจุดเริ่มต้นของตัวเอง
เกลียด
ห้องอังกฤษ เย็ดแค่จีจี้ทำลายสถิติของทุกคนไปแล้วครับ จับใครไม่ได้
กระตุกอ่ะ
เฮ้ย nutpinto ที่หนึ่งแน่วะ หมายความว่าไงวะ
เฮ้ยทำไมได้ที่โหลวะ งง
มึงโดนแดกสองทีม อาเขตนะครับ กดเลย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  โอ๊ตกดเลย โอ๊ตกดเลย จะทำมึงจะจะจิกกล้องทำไมเนี่ย
เออโอ๊ต
เดี๋ยวนี้เป็นสายแบลแล้ว
อืมอีดอก
เฮียสัสเฮียมาก
มันจะไม่ด่าเลย ไม่ได้เป็นว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
ไม่มีทางได้เป็นแน่นอนเลย
ชิปหายแล้วมันเกิดแล้ว
ว่าแล้ว
มันถึงเวลาปล่อยแล้วไม่ปล่อย
เป็นผีผู้หญิง ผีแม่ไม้
คือเห็นแล้วครับผีอ่ะชัดมากเลย
โชคดีไป ตุกกับ
สัตว์เอ้ยหล่นหล่น
มัน
หล่น
เฮ้ยผีหายตัว
โอ้ย
เหี้ยหล่น
ชิดยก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 
ทำไมมาไวจังอะ
มีคนโดนแดกแล้ว
วาร์ปเลย
อาเขตไง
ฮ้ยผีผีผู้หญิง อาเขตคืออะไรอะพี่
ไม่รู้อ่ะหนีก่อนเฮียเฮียเฮียเสียงแม่งไล่หลังมาเลย
โอ้ยกูลงไปหาผีทำ
ไปตรงไหนเลยเนี่ยคือกระตุกมาก
ตอนนี้กูไม่ได้สนใจใครครับวิ่งอย่างเดียวมืดสัตว์
มันมันกระตุกจังเลย
หลบแม่งแถวนี้แล้ววะเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม
โอ้ปวดตับเลย
ไม่เอาอย่ากระตุกอย่าตกอย่าตกขอร้อง
เห็นคนเลยเว้ยแย่งกันกินเลยอ่ะเหมือนหิวกันมาจากไหนไม่รู้ครับด้านนู้นพวกเราด้านนู้นพวกเราเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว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 ไปดักก่อนวิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยน้อง
ฮิวแมนนอยอยู่ไหนนะฮะ
กูใช่ไหมโอ้ใช่ไหมอ่ะโอ้ใช่แน่เลย
หล่นลงมาเลย
นี่นี่ชิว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 กี่ขั้นเนี่ย
โอ้แน่ๆเลย
ชิวเท่าไหร่มึงก็ต้องตายโอ๊ต
หนึ่งนาทีไหวยังไงแล้ว
มุดไปไหนครับน้อง
หวานหมู
เฮ้ยดักมัน
เฮ้ย
ดักมัน โดนกูแดกโอ๊ตโดนกูแดกโอ๊ต
ติดเนื้อติดเนื้อ
แหลกแหลกแหลก
แหลกแหลกแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่
ไปไหนแล้ววะ
ตามอยู่
โอ้
แดกเรียบร้อย
แหลกหนักเกิน
โดนเลยอ่ะ
ปิดเกมเสิร์ฟให้ฮะ
เมื่อกี้อุตส่าห์ปิดประตูมันยังมาอีก
ไอ้หมู
เล่นไงวะเนี่ย
ผมเน้นความพิวนะ
กระตุกจนปวดหัวแล้วเนี่ย
นี่ไงพี่เรียบร้อยครับ จุดนี้ชนะ
ไม่กล้าโดดเลยตอนนี้
เชื่อผม
กลัวไม่ถึง อึด
ไอ้หมูทำไรอ่ะหมูทำไรอ่ะ
หล่น
เปิดไฟย่อเลยเอาเอาเอาเปิดเปิดฉายพี่นัทดีกว่า
เหี้ยอย่ามายุ่งกับพี่วะ พี่อยู่ใน
อยู่นู่น
สัตว์
นัทอยู่นู่น
นั่นใครอ่ะนั่นอ่ะไปเอามันดิ
พี่นัทอยู่นี่พี่นัทอยู่นี่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใครโดดข้ามไปวะแบบแบบไอ้เหี้ยมันไล่อยู่ข้างล่างนี่มา ไล่แดกกันอยู่ครับ ดูหน้าจีจี้เลย
คิดไงวะสัตว์
หน้าจีจี้คนหา
เล่นไงวะ
ฉายฉายฉายพี่นัท
เฮ้ยอย่ามาฉาย
ยาวเลย
นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
ไม่อยู่แล้วเฮียไปละ
เล่นไงวะเนี่ย
อันตรายสัตว์
แค่วิ่ง วิ่งไปใกล้ๆแล้วคลิกขวา
คลิกซ้าย
เอียงซ้ายเอียงขวามันช่วยอะไรแต่แบบ
เอาเอาไว้ชะเง้อดูไง ไอ้เฮียหล่น
ไม่มีห้องอะไรให้อยู่ดีๆสักห้องเลยหรือไง
มุดเดี๋ยวมุดมุดเฮ้ยไปด้วยนายเปิดประตูให้เราหน่อย
พี่นัทอยู่นู่นนี่ไงนี่ใครนี้นี่ใครนี้
ลอนดาเฮ่ลอนดาเฮ่รอพี่ด้วย
นี่ใครเนี่ย
พี่คนจะวิ่งหนีพี่ไหมเรา
ผีวิ่งตามพี่ผีวิ่งตามผีวิ่ง
หนีหนีหนีจีจี้วิ่งตามมาจี้
อย่าวิ่งเร็วเหนื่อยวิ่งไม่ทัน
ไอ้เหี้ยใครโดนแดกไปวะ
ผมเป็น ผมเป็นไฟฉายให้พี่ไม่ต้องกลัว
เหมือนเหมือนกูลากผีไปหาจีจี้แล้วก็ปล่อยเขาตายเลย
ทำไมต้องทำกับหนูแบบนี้
อยู่ไม่ได้แล้วว่ะเฮีย
นั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะนั่นใครนี่
กูเข้าหลบในเครื่องบดเนื้อได้ไหมเนี่ย ไม่นะอย่าอยู่ที่โล่ง ไม่ ไอ้เหี้ยเสียงกุ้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 งข้างหลังนี่ใครวะเนี่ย สัตว์ได้โดนแดกแน่เลยฮะ
กุ้งแช่
เมื่อกี้ใครมากดอะ
ฮะเอ้ยเอ้ย
พี่นัทจะดุ้งเลยอ่ะ คือขอให้มาเหอะผีอะเร็วๆเหอะ
ได้ครับกำลังกำลังไปครับกำลังไป
โอ้ยอยู่นั่นแหละดีแล้ว
ถอยรอกูก่อน
เบื่อเนี่ยโหรอนานแล้วนะรู้ไหม
กำลังไปครับแป๊บหนึ่งฮะ
เดี๋ยวทำ The Beatles ก่อน
โอ้สิบเจ็ดวิอยู่ไหนเนี่ยฮึ
โอ้เบื่อเลยอ่ะ
มีคนมากดร่างแยกเฟิร์นหายหมดเลยแต่เฟิร์นยังนั่งอยู่ที่เดิมอะ
เร็วพี่นัทเร็วพี่นัทเร็ว ไม่ทันแล้วนี่ไม่ทันแล้วเนี่ย
หล่นหล่นหล่น เฮ้ยรอดสามคนเลยเหรอวะ
ผมชนะอีกแล้วครับ
เย่เย่เย่
เรื่องซ่อนเนี่ยชอบ
วิ่งจนเหนื่อย
เอาพี่นัทเจอกันอีกแล้ว
เฮ้ยเฟิร์นเว้ยให้โอกาสเขาหน่อยดิ
เนี่ยตอนเนี้ยไปที่เดียวกันหมดแล้วเขาเนี่ย
เราไปในที่ที่มันไปยากที่สุดนะเออถ้าโดดอย่าหล่นนะ
เร็วใครใครไปก่อน
สัตว์หล่นแม่งเอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยผีเกิดแล้วด้วย
ไม่ได้เปรียบพี่
ไปละ
อุ้ยหล่นเหมือนกันนี้
ผีเกิดแล้วว่ะไปดีกว่าเหี้ยอยู่ไม่ได้ละ ช่างแม่งละเปลี่ยนที่ซ่อนกัน
กระตุกอ่ะ
ลาก่อนจีจี้ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ
เมื่อกี้ที่เบนทอยแม่งปล่อยดีคอเต็มเลย โคตรเหี้ยเลยเชี่ยเบนทอยอยู่ไหนวะสัส อ่าขนาด
ให้กันหน่อยดิ
ขนาดนี้เวลา
ผีเฟิร์น
ตีหนึ่ง
อันนี้ใครเป็นผีนะพี่
เฟิร์นไง
ในในจอก็น่ากลัว ในจอนี่น่ากลัวหนักเลย
ชื่อเบนทอยว่ะเบนทอยมาทำอะไรอ่ะนาย
ไอโย what's up เฟิร์นจะหาเจอไหมนะ
ไอผีร้ายไอผีร้าย
ตรงไหนบอกก่อน
ผีร้าย ผีร้ายมาแล้วผีร้าย
นั่งดูกล้องจอ
เอาสวัสดีพี่นัท
โอ้ยโอ้ย
ผมลากผีร้ายมา
ยันลากมาทำไมวะ
นั่นไงพี่ผีร้ายมาแล้ว
โดนแน่โอ๊ตไปแล้วสัตว์ ผีร้าย
โอ้ยที่นี่กลางคิวใหญ่เลย
เฮ้ยอย่ากัด
ไอผีร้าย
อะไรเนี่ย
ไม่เห็นจอเลยเว้ย
เห็นพี่นัทมา เดี๋ยว spoil พี่นัทอยู่ไหน
เจอผีร้าย
อย่ากันกันเลย
เฮ้ยเห็น เห็นพี่กันแล้วเฮ้ยอย่าไปทางนั้นดิ
ไม่กลัวดิ
มีการสั่งเลยนะไม่ให้ไป
พี่นัทอย่าไปทางนั้นนะพี่นัท หรือโอ๊ตว่าเสื้อแดง
แต่ละคนนี่ลนจนแบบกดเปิดไมค์กันหมดเลยอะดูดิ
เฮ้ยมันมันปิดไมค์ยังไงวะ
จีเปล่า
กดว้ายวิญญาณตัวเองมาทำไม
ใครกรีดไว้เหี้ย
กดซีกดซี
เสือกกดตัวจีมาตกใจเลย
กดตัวซีกดตัวซี
คาถาเงา
วิ่งมาหาหน่อย
แยกล่างคาถาเงาแยกล่าง
เฮ้ยเฮ้ยกินไม่ได้สักคนเลยเหรอ
โอ้ผีบวยอ่ะผีบวย
ไม่ได้มีเราคนเดียวที่เป็นอย่างนั้นแล้ว
เลย
ไปอยู่กับจีจี้เลย
เปิดวอลอยู่
เฮ้ยพี่ชอบชอบชอบคุยวอไงเอ้ยนัทปิ่นโตที่หนึ่งแล้วเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
ที่โลอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้อะไรอ่ะทำไมพี่นัทได้ที่หนึ่งตลอดเลย
สุกเกินไปเราทำไม่ได้หรอกแต่
ผมได้ที่หนึ่งดี
นั่นหนึ่งก็หนึ่งไปเด้เออ กดเลยโอ๊ตกดเลย
ตัว
จิกกล้องน้ำเหี้ยเลย
ทำเหี้ยอะไรวะไอสัตว์
ไม่เอาไม่ดู
เราเป็นคนว่ะ เฮ้ยรีบไปเลยผีเกิดแล้วผีเกิดเร็วด้วย
อ้าวเฮ้ย เป็นอีกแล้วว่ะ
อ้าวสบายแล้วจีจี้เป็นผี
เปิดประตู
หาของหาของอันนี้ไม่ต้องซ่อนต้องหาของ
ได้ครับพี่นัท
เจอของแล้ว
เฮ้ยเห็นอันนึงได้แล้วอันนึง
เฮ้ยพี่นัทแย่งเก็บเหรอ
พลาดแล้วมาเจอกับนักหาของอย่างเรา
ทำไม
นี่
ของสีฟ้าเรืองแสง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูหนีหมูหนี
มีชิว
หมีหมีหมี
ไอ้เหี้ยปิดทำไม ไอ้เหี้ยไม่ได้
คลิกขวาพอดีเห็นสีแดงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วนั่นใครนั่นใคร
เฮียไม่ใช่ของว่ะ
เจ้าเจ้า เจ้าไอ้เหี้ยวิ่งไม่ออกแล้วเอา
กระโดดไม่ได้
โดดไม่ได้
อย่าเพิ่งไล่จับเรานะ
พอจะถึงแล้วเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย
ใครวะเมื่อกี้เนี่ย
อีกอัน
กี้จีจี้เหรอ ไอ้ที่มีคนโดนแดกว่ะ ได้แล้วอีกอันนึง ไปเร็วพวกเรา
ได้ห้าอันแล้ว
เจอเจอ
ห้าแล้วเหรอ
ห้าแล้วพี่
เยี่ยม เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่
เป็นทอยเป็นทอย
เขาให้หาของ
ไม่ไปกูไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยว เฮ้ยหมูเฮ้ยหาของเฮ้ย เฮ้ยเจอกันแล้ว
อยู่ใกล้ผีมาก
เชียกูก็เฮ้ยอะไร
หาไปสองอันแล้วนะ
มันจะมีเสียงอ่ะเวลาอยู่ใกล้ๆอ่ะหมู
เออถ้าพี่ไปเล่น Killing Floor ป่ะเนี่ยได้ครบไปแล้ว
จ้าเพราะคนหาของเก่ง
ไอ้เหี้ยติดเนื้อ
เอาได้อีกอันแล้วได้อีกอันแล้ว
เท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดแล้วครับ
เย็ดอีกสามเว้ยพวกเรา ทำไมเสียงผีมันใกล้จังวะ
เฟิร์นเฟิร์นอยู่ใกล้ๆ
เจอแล้วเจอแล้ว ไม่เอาพี่เฟิร์นไปไกลๆไม่ต้องมาเกี่ยหมูไม่เอา
อะไร
ดูพี่เฟิร์นอยู่แถวเนี้ยได้ยินเสียงตุบตับตุบตับตุบตับ
จริง
ไปบอกเขาไหมแล้ว
เออ
เออ
เฮ้ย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 เจอแล้ว แปดแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเก้านี่อีกอันเดียว อีกอันเดียวพวกเรา
มันกระตุกเกินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไปแล้ว
จับพี่นัทได้คนเดียวก็พอใจแล้วอ่ะคุ้มละ
เฮ้ยอย่าให้จีจี้มันจัดการพวกเราที่เหลือได้เว้ย อีผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
เช้า
เดี๋ยวพี่พี่บังผีก่อน
เช้าเดอะกี้เดเดิน
นี่จะขัดขวางผี
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงสิบแล้วสิบแล้ว
ไปเร็ว ไปวาร์ปเร็ว
แล้ววาร์ปอยู่ไหนล่ะ
ไหนอะ
วาร์ปอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวหาให้
เจอวาร์ปแล้วเจอวาร์ปแล้วเจอวาร์ปแล้ว
บอกดิบอกเพื่อนด้วย
อยู่ตรงไหน
บอกไม่ได้เดี๋ยวผีมา
เอ้ยมันมีจุดขึ้น มันมีจุดขึ้นอยู่ชั้นสอง
โอ้ยผีแม่งอยู่ตรงนี้
พี่จะเป็นวิญญาณที่ไปช่วยเอง พี่จะไปขัดขวางผี
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
รีบไปรีบไป
ลูกดาว ดาว รู้สึกวังเวง
อย่าคนอย่ามาทั้งนั้น หนีไป หนีไป บอกให้หนีไป
It's not gone man It's be gone
โอ้ย
So come on
พี่นัท
Come on
พี่นัทบอกช้าไปวินึง
ดันกล่องดิอย่าให้มันไป ขังมันไว้ ดันกล่องขัง
เกียนอ่ะ
ขังมันไว้ มันจะเปิดประตูก็ปิดปิดปิด
พวกพี่จะเป็นพวกล่องหนนะเหรอใช่ไหม
ใช่
เย้หมูสวัสดีโย
เอ้ย
เย่
ดูแคนทัส
โอ๊ยปวดหัวเลย
สวัสดีครับพบกับ nutpintochannel
จะมาลาแล้ว เอาละครับเมื่อกี้ก็เล่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกสนุกขำๆได้เจอกันเห็นหน้ากันทุกคนเปลี่ยน feel บ้างนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วันนี้คนที่สนุกที่สุดคือโจอี้นะครับ
นางหน้าตึง
เชี่ยเสียงเสียง
เห็นแล้ว
โอ้แล้วเดินมากันทางนี้ด้วยแหมแม่คุณ
แดกรัวๆแดกรัว
โอ้ยเสียง
ๆกินแบบกระหน่ำว่ะ
ว่าไง ยืนนิ่งเลย
โอ้อย่างไว
ขาแม่งโหดมากอ่ะรัวแน่ๆครับ ไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีก โอ้ย เรียบร้อยครับ